มันไม่ได้เต้นแบบนี้ป้าที่บน on stage เดี๋ยวแล้วไม่คือเนี่ยคืออุ้มอะดูอยู่คือตอน on stage มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ป้าหรือ อ๋อ
อายคน
เข้าใจเรื่อง เข้าใจเรื่องละ
เชื่อไหมในสิ่งที่เราทำไปเราก็ลืมไงว่า
ไม่ทุกคนจำให้แล้วลืมได้ลืมไปเลยแต่ทุกคนจำไว้ให้หมด
มันจะ มีคนหนึ่งที่ไม่จำมีคนหนึ่งที่ไม่ลืม
อ่ะ
แม่หนู
เฮ้ย
ไปเห็น TikTok ได้ยังไงใครสอนหนูใครสอนแม่หนูเล่น TikTok ก็คือแชร์นะเป็นการแชร์เขาเรียกว่าแชร์ใน story ตัวเองแล้วเพื่อนๆเขาก็มาเห็นแล้วก็มาเม้นกันว่าอุ้ยลูกเซ็กซี่โอ้ตายแล้ว
เห็น
เฮ้ยอายคนมากเลยจะไม่ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
เห็นไหมล่ะทุกคนจำไว้ให้หมดแล้วเขาดูกันสุดๆ
แต่มาแอบเห็นว่าแอบเต้นใน TikTok แล้วใช่ไหม
ทีต่อไปก็คือจะได้อาบน้ำอะไรจริงๆจังๆแล้วเนาะ เนาะยังไงออกแนว
อาจจะมีลงสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เฮ้
อาจจะอาบน้ำคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ย
ยมันมี อะไร
มันพูดได้หรอ
มันพูดได้เหรอแม่
ด้วยมีการสะกิดด้วยเอ้ยตายแล้วอย่าลืมนะคะทุกคนมันจะเข้มข้นขึ้นมันไม่ใช่ความรักที่แบบใสๆละ
เฮ้ย
จะอยากได้ดุเดือดกันใช่ไหม
แล้ว
จัดให้
คนมัน เฮ้ย คนมันจะนอนมันนอนไม่ได้เนี่ย
เชื่อว่าจริงๆอ่ะประมาณจำไม่ได้ว่า EP ไหนแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะใครที่ได้ดูเนี่ยอยากให้ตั้งกล้องแบบอัดตัวเองเอาไว้อ่ะในขณะที่กำลังดูซีน
recap หน่อย
มีประมาณ3ซีนที่รู้สึกว่าแบบคนน่าจะแบบ กรี๊ดแตกขนาดเราเล่นเองนะ
เกียมแพมเพิร์สไว้เลยนะบอกไว้
เอาง่ายๆคือพี่ฟ้าต้องสงบสติอารมณ์ก่อนที่จะถ่ายอีกเทคหนึ่ง คือมันขนาดนั้นไง
แล้วเราไม่เป็นไรเลยเราแบบชินขนาดนั้นเลย
ก็เราเป็นคน
อะไร
ไอ้นี่ไงเรา
คืออะไรเนี่ยพอหยุดเราจะไม่พูดเรื่องซีรีส์กันแล้วเพราะว่า ไม่อยาก spoil แล้วรอไปดู
เอาง่ายๆคือเอาพูดง่ายๆคือตอนที่อุ้มเคยเก็บตัวเคยเล่นเคยไปแบบชวนเพื่อนไปสระน้ำปะ
อะไรไม่ต้องพูด
ไม่เคยชวนเพื่อนไปสระน้ำไหมตอนเก็บตัวมิสแกรนด์ไม่เคยอ๋อ
ไม่เคย อ๋อไม่เคยเหรอ
อันนี้มันซีรีส์อะเนาะเราก็ต้องมีการเล่นน้ำใดๆกันบ้าง
เออ อ๋อแล้วปกติเพื่อนชวนไปใครชวน roommate
ไม่มีใครชวนหมายถึงว่าในซีรีส์มันก็มีการแบบว่าเล่นน้ำด้วยกันอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ อืมแล้วแกใส่ชุดอะไรอะผ้าถุงใส่ชุดอะไรผ้าถุงจบ shot feel คนดู
แต่เราไม่ แรงมากช็อต feel มากผ้าถุงไม่บอกหรอกแต่ก็ให้ไปรอดูนะคะก็ฝากติดตาม
ชวนไปตีโป่งกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปตีโป่งกันวะเหรอ
บ้าแกอย่าพูดเลยเอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนกับครีมโสมควีนในตำนานนะติดครีมตลอดเลย
อ่ะ สม อย่าลืม